ที่สวย
แล้ว ทางผ่านนี่ยังได้สวย
คอมเมนต์ค่ะปวดหัวปวดตา โอ้ยสาวพันปีจ๋า ไม่ต้องไปเหนื่อยหรอกตรงนั้นน่ะมันเป็นรายได้เรา
กำลังรับชมอยู่ อยากถามข่าวเหมือนกันสมานมาแล้ว เป็นห่วงนะสมานนะ
สาวพันปีตอบคอมเมนต์ไม่ไหว ลุงที่ว่า เพื่อนคุณแม่นี่แหละ ตอบคอมเมนต์ไม่ไหวพอส่งภาพปั๊บ สองร้อยสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยทันทีเลยสาวพันปีตอบไม่ทันเหนื่อย แล้วก็ สองรอบที่เอ่อเดี๋ยวถามข่าวคุณสาวพันปีก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะพิมพ์ สาวถามข่าวสาวพันปีก่อนคุณสุไปไม่ได้เราขอให้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเราเราก็ดีใจแล้วนะคะ อ่า ดีใจด้วยนะสาวพันปีนะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะสาวพันปีคุณรุ่งทิวาค่ะเมื่อกี้คุณแม่ไปชม <coughs> พวกเราผ่านมาแล้วผ่านมาด้วยความ อ่าด้วยความมานะอดทนนะผ่านมาตัวเองมา มีข้อระเบียบระบบ ตามข้อ อ่าเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าข้อข้อควรทำห้ามิถุนาอ๋อ รอบที่แล้วใช่ไหมสาวพันปีรอบที่แล้วใช่ไหมเข้ายี่สิบห้ามิถุนา อ่านี่แหละแม่แม่ฟังค่ะ
กำลังรับชมอยู่อยากถามข่าวเหมือนกันสมานมาแล้ว อ่าเป็นห่วงนะสมานนะ
ใครฝึกไม่ผ่านห้าหัวข้อ อ่าไม่ได้เข้ามา ไม่ได้ผ่านเข้ามาถึงการสร้างรายได้นะคะ
สำลิด แม่สำลิดเพิ่มได้ไหมขึ้นได้ไหม สมานกับ
ตัวเองมา มีข้อระเบียบระบบ ตามข้อ อ่าเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าข้อข้อควรทำแล้วโบนี่สาวพันปีถึงเส้นชัย อย่างไม่ต้องห่วงเลย ถึงเส้นชัยปั๊บปั๊บเลยทั้งสองเดือนก็ไม่ใช่น้อย แต่เรามาเจอ เรามาเจองานตัวนี้ เราคิดว่าเราพอทำได้ตัวเองมา มีข้อระเบียบระบบ ตามข้อ อ่าเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าข้อข้อควรทำแล้วโบนี่สาวพันปีถึงเส้นชัย อย่างไม่ต้องห่วงเลย ถึงเส้นชัยปั๊บปั๊บเลยทั้งสองเดือน
ยืนยันตัวตนนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ขึ้นช่องด้วย
ค่ะ เมื่อกี้คุณแม่ไปหรือยัง คุณลุงทิวาจ๋าทำไมชื่อไม่ขึ้นคะคุณลุงทิวาทำไมชื่อคุณลุงทิวาไม่ขึ้น แล้วก็เชิญคุณสำลิดก็
คนที่ไปถึงเป้าหมายนี่กำลังเข้ามาแล้วค่ะเพื่อนพวกเรานี่แหละนะคะ เพื่อนเพื่อนร่วมไลฟ์ของพวกเรานี่แหละตีห้า เอาตีห้าหรือหกโมงสาวพันปีสาวพันปี หกโมงคุณน้องนวพรตีห้าคุณแม่แตงอ่อนตีก่อน ตน มารายงานตัวว่าทำงานอยู่ทุกวันนะคะ เอ ไอ จ๋า
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> รอบแรกไม่
ว่าจะได้นะสวัสดีนะคะทุกคน
แรกแรกชื่อไม่ ขึ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ ไอ สองร้อยสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยทันทีเลยสาวพันปีตอบไม่ทันเหนื่อย แล้วก็ สองรอบที่
กำลังรับชมอยู่อยากถามข่าวเหมือนกันสมานมาแล้ว เป็นห่วงนะสมานนะ
ด้วยความมานะอดทน กลั่นกรองเขาเรียกว่ากลั่นกรอง กลั่นกรองตัวเองนะคะกลั่นกรองใช่ไหมง่วงนอนนะเวลาอย่างนั้นเราง่วงนอนดีนะอ่าใครจะอยากตื่นมาล่ะแต่เราจำเป็นต้องตื่นมาเพราะว่าให้กำลังใจเพื่อนเข้าบัญชี ให้หลายคนค่ะอ๋อถึงรอบเขาถึงรอบเขา ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเหรอเขาว่าเข้าวันที่ยี่สิบสามตอบคอมเมนต์ค่ะปวดหัวปวดตา โอ้ยสาวพันปีจ๋า ไม่ต้องไปเหนื่อยหรอกตรงนั้นน่ะมันเป็นรายได้เรา
อืม
ค่ะ ต้องเข้าไปดู
เห็นไปเที่ยวไหนมา
ที่เราแชร์น่ะ <laughs> ถามมาก
เห็นไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมามาแวะทุ่งนาข้าวสวยๆนะ
ไปถ่ายทำทางผ่านทางผ่านไปทางไหนที่สุด
แล้ว ทางผ่านนี่ยังได้สวย
ด้วยความมานะอดทน กลั่นกรองเขาเรียกว่ากลั่นกรอง กลั่นกรองตัวเองนะคะกลั่นกรอง
ปาจ๋าจะมีชื่อแม่สำลิดมีชื่อแม่นง เชิญคุณแม่สำลิดก่อนแล้วเชิญแม่นง คุณคุณลุงที่วาชื่อ
ลุงทิวา อย่าเพิ่งไปนะสาวพันปีคุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยกันก่อนนะคะ
อ่า
ลุงที่วาลาดีนะคะ
รอบแรกชื่อ
มาร่วมแจมกับแม่เสงี่ยมนะคะ มาพบปะพูดคุยนะคะ
อ่า
แชร์ประสบการณ์กันนะคะ มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะ แล้วก็
ทั่วโลกนะคะท่านผู้ชมคะทุกท่านทุกคนขอสวัสดีค่ะ วันนี้แม่เสงี่ยม ไม่เข้าระบบนะคะเนื้อหาก็จะไม่เข้าระบบเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำในห้าหัวข้อนี้ให้ถูกต้องและไปถึงเส้นชัยเราก็ดีใจด้วยยิ่งคุณแม่เสงี่ยมนี่นะรู้ว่าตัวเองเนี่ยไปไม่ทันน้องนุ่งเขาอยู่แล้วล่ะ ไปไม่ทันน้องนุ่งเขาอยู่แล้วเลย เท่าไหร่ไม่รู้ไม่แจ้งแต่รู้แต่ว่าอ่าไม่ถึงเอ็กต้าแต่ได้ถึงเส้นชัยนะ ขอบคุณดีใจที่แวะถามข่าวความเจ็บ ความอะไรต่างๆนานาสบายดีไหมติดต่อถามข่าวกันตลอดเวลาแต่ก่อนอยู่หน่วยงานเดียวกันสวัสดีพี่เสงี่ยมแม่นงนะคะแม่นงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงถึงรอบตัวเองสิบโมง พวกรุ่นรุ่นที่รุ่นที่ขึ้นดึกนี่นะ ก็จะต้องมาแล้วแรกนะสาวพันปีนะมาให้ถามข่าวรอบแรกนะถ้าท่อนหลังนี่คุณแม่คุยกับเพื่อนๆเราอาจจะได้ไม่ไม่ได้คุยกัน มีรายได้อ่าเหนื่อยมีรายได้มันก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหนื่อยก็ได้คุณแม่ก็ชอบเหนื่อยได้นะแต่ถ้าจะมีรายได้ในการที่เราได้ ดำรงชีวิต อยู่มาจนถึง อายุปัจจุบันนี้ก็ วุฒิใจมูลศรีแก้วลูกชายถือเป็นลูกชายเพราะว่าเป็นลูกชายของเพื่อน เพื่อนคุณสา
หรือยัง คุณลุงทิวาจ๋าทำไมชื่อไม่ขึ้นคะคุณลุงทิวาทำไมชื่อคุณลุงทิวาไม่ขึ้น แล้วก็เชิญคุณสำลิดก็
ใครฝึกไม่ผ่านห้าหัวข้อ อ่าไม่ได้เข้ามา ไม่ได้ผ่านเข้ามาถึงการสร้างรายได้นะคะ
ก็ขึ้นไม่ได้ลุงลุงทิวาก็ขึ้นไม่ได้ดูแม่นงก่อนนะดูแม่นงก่อนแม่นงพิมพ์หนึ่งหรือยังแม่นง แม่นงพร้อมเปล่าแม่สำลิดยังไม่พิมพ์หนึ่งนะแต่แม่ส
เชียร์ให้ไป วิ่งถึงอ่าโบเอ็กต้าอยู่โบนัสเอ็กต้าอยู่ แต่สาวพันปีเหนื่อยก่อนแต่เอาตึงตรงถึงเพื่อนๆจะได้เข้าพันเพื่อนเข้ามาแล้วก็จะไม่ค่อยได้คุยกันเนาะ ดีใจจังเลยที่สาวพันปีมารอบแรกให้คุณแม่ ผ่านมาได้ถึงจะเข้ามาในรอบสร้างรายได้ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ พวกเราผ่านมาแล้วภาคภูมิใจ
ขึ้นตรงนี้ชื่อไม่ขึ้น จะขึ้นจะชื่อกับขึ้นคุณแม่สำลิดแล้วก็ขึ้นของคุณแม่นงแต่
แล้วโบนี่สาวพันปีถึงเส้นชัย อย่างไม่ต้องห่วงเลย ถึงเส้นชัยปั๊บปั๊บเลยทั้งสองเดือนห้ามิถุนาอ๋อ รอบที่แล้วใช่ไหมสาวพันปีรอบที่แล้วใช่ไหมเข้ายี่สิบห้ามิถุนา อ่านี่แหละแม่แม่ฟังค่ะตีสี่โอ้ยแม่เสงี่ยมตื่นแต่ตีสามอ่ะ ตายตีสามวนเพื่อนเราอ่ะวนเพื่อนเราสมัยไรอ่ะสมัยไรอ่ะแน่นแฟนมากเลยนะ แน่นแฟนกันมากเลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรถ้าไม่ใจจริงๆใครจะตื่นมาหาเนาะใครจะตื่นมาหาใช่ปีมามาก่อนเลยนะห้าโมงคุณแม่ขึ้นนะแล้วเราจะได้คุยกันนะคะพอรอบครึ่งหลังนี่เพื่อนๆเราจะจะเข้านะคะเพื่อนคุณสาแล้วก็รักกันครอบครัวรักกัน ครอบครัวสองสามครอบครัวนี่รักกันมากดูแลกันแล้วถามข่าวตีห้า เอาตีห้าหรือหกโมงสาวพันปีสาวพันปี หกโมงคุณน้องนวพรตีห้าคุณแม่แตงอ่อนตี ไม่เข้าระบบนะคะเนื้อหาก็จะไม่เข้าระบบเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำในห้าหัวข้อนี้ให้ถูกต้องและ
พี่เสงี่ยมเป็นห่วงสมานนะคะ เป็นยังไงถึงไหนแล้ว เห็นไปเปิดร้านอาหารคงจะไม่มีเวลา
ตีหนึ่งเอ๊ะตีสองตีสามตีสามตีสี่ใครจะอยากตื่นเนาะใครจะอยากตื่นก็อยากนอนสิแต่เรามีตารางไว้แล้วตารางเพื่อนเราตื่นอีกคนตื่น ตีสอง ไม่เข้าระบบนะคะเนื้อหาก็จะไม่เข้าระบบเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำในห้าหัวข้อนี้ให้ถูกต้องและใครฝึกไม่ผ่านห้าหัวข้อ ไม่ได้เข้ามา ไม่ได้ผ่านเข้ามาถึงการสร้างรายได้